สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับผม ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับดาวโจนส์มาลุ้นกันรอบแรกครับของสัปดาห์ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็สำหรับดาวโจนส์ก็น่ารักน่าลุ้นเนาะ ก็ขอให้ความต่อเนื่องเดินมาต่อถึงสัปดาห์นี้ครับ แต่เนื่องจากเป็นรอบแรกเบาๆไปก่อนครับ ดูแนวทางไปเบาๆก่อนแล้วกันครับ ค่ำคืนนี้เปิดที่บวกครับ 51577 ครับ 51577 ตอนนี้ผมคิดเข้าลงลบไปเรียบร้อยนะครับ ก็เลยจับที่ลบนะครับ จับที่ลบ ถ้าขึ้นบวกเหมือนเดิมก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับ รอบแรกเป็นเลขที่ชอบก่อนแล้วกันครับ เปิดลักษณะนี้ ถ้ามองเบื้องต้นเป็นกลุ่มเลขคี่ครับ 13579 ขาด 1 ของท่านครับ ขาด 9 กับ 3 3 กับ 9 อาจจะมาครับ แต่ผมมีเลขในใจของผมอยู่แล้วอะ ผมชอบ 8 ครับ และถ้า 8 น่าจะมากับ 0 ครับ รอบแรกแทบจะไม่ดูตัวเปิดนะ เพราะว่ามีความต่อเนื่องดูมาจากสัปดาห์ที่แล้ว ผมชอบ 8 ครับนะครับ ถ้ามาความมันจะเป็นอื่นขออภัยแล้วกัน ค่ำคืนนี้วิ่งบนรูล่าง 8 ครับ และคิดว่า 8 น่าจะมากับ 0 ครับ 3800 ครับ 6870 ครับ เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะ 7860 ครับ แล้วก็ 88 ครับ แล้วก็ 88 นะ ไม่ได้กันนะ เอานะ แต่ไม่ได้พิมพ์นะครับ 100 มา 0 ครับ 008 088 นะครับ ก็ท่านใดชอบเล่น 3 ตัวอยากแตกตรง เอา 8 ไปมัดและเล่น 3 กลับ 6 กลับนะครับ 038 068 078 008 088 ตอง 0 070 077 060 066 นะครับ เนาะ เลขที่มันเบิ้ลหามอ่ะ ควรจะเล่น 3 กลับหรือเล่น ให้ครบทั้ง 6 ประตูครับ เอาง่ายๆ ไม่ใช่เล่นตรงโต๊ดนะครับ นะ อย่าง 2 2 3 อะไรเนี่ย เพิ่มอีกหน่อยเดียวก็จะแตกตรงนะครับ เนาะ โอเคครับ ค่ำคืนนี้ได้แนวนี้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ เนื่องจากเป็นรอบแรก เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม ขอให้ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์ครับ